ณเดชน์ คูกิมิยะว่าที่เจ้าบ่าวนอกจากเตรียมงานแต่งแล้วยังซ้อมเลี้ยงลูกสาวถักผมเปียสวย รอส่งลูกไปโรงเรียนแล้ว ใกล้จะถึงงานวิวาห์แล้วสำหรับคู่ของพระเอกสุดหล่อณเดชน์ คูกิมิยะกับนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยา ซึ่งตอนนี้ทั้งสองคนกำลังเตรียมตัวในเรื่องของพิธีการต่างๆ และเรื่องของสถานที่รวมถึงชุดแต่งงาน เพราะนับถอยหลังเหลืออีกไม่กี่เดือนแล้ว โดยณเดชน์ได้เคยให้สัมภาษณ์ว่างานแต่งก็จัดขึ้นที่ประเทศนอร์เวย์ที่บ้านเกิดจังหวัดขอนแก่น และงานเลี้ยงกับเพื่อนๆที่กรุงเทพและต้องบอกว่าณเดชน์ญาญ่าได้แผนหลังแต่งงานไว้แล้ว อยากมีเบบีมาสร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะหัวเราะ และได้มีการตั้งชื่อลูกสาวและลูกชายเป็นที่เรียบร้อย เรียกว่าเป็นการวางแผนครอบครัวที่ค่อยๆ เริ่มค่อยก้าวอย่างมั่นคง นอกจากจะเตรียมตั้งชื่อลูกๆ และซ้อมเรียกชื่อไว้แล้ว ว่าที่คุณพ่อแบรี่ในอนาคตอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เจ้าตัวได้ซ้อมถักผมเปียจากว่าที่ภรรยาญาญ่าไว้เป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับบอกว่าเป็นการซ้อมถักผมเปียให้ลูกสาวตอนไปโรงเรียน และณเดชน์ได้ลงภาพและเขียนแคปชั่นว่า ผมเก่งไหมครับ #ponytail ฝึกไว้มัดผมให้ลูกก่อนไปโรงเรียน หลายคนได้อ่านข้อความแคปชั่นแล้วยิ้มตามไปด้วย เรียกว่าว่าที่คุณพ่ออ่อนโยนและน่ารักมาก อยากเห็นภาพตอนอุ้มลูกสาวเริ่มแล้วเลย